ເຂົາງັດບ້ານເຈົ້າບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ເອົາເງິນໄປເທົ່າໃດຫະ?
ເອົາເງິນໄປ 2,000 บาทกับ 600,000.
ໂອ້ ແລ້ວເປັນແນວໃດຈັ່ງໄດ້ມາຢູ່ພີ້ນະ ເຂົາຫາວ່າເຈົ້າເປັນປອບບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ແລ້ວເຈົ້າເປັນບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ມາຢູ່ພີ້ແລ້ວກໍບໍ່ມີຫຍັງ. ບ້ານເມືອງຫາໃຊ້ຢ້ານລື່ນ.
ວ່າງ່າຍຊະ ສັງໃຜລະຫາວ່າຜູ້ໃດຜູ້ນັ້ນເປັນປອບ.
ແມ່ນແຫຼະ ໄທບ້ານນັ້ນລະເປັນແບບນັ້ນ.
ແລ້ວເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໂຕ້ແຍ້ງຫຍັງບໍ່? ເຈົ້າກໍຈຳໃຈມາບໍ່?
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ຈຳໃຈມາແລ້ວ ໝູ່ບໍ່ໃຫ້ຢູ່ແລ້ວກໍມາແລ້ວ ເຮັດແນວໃດ? ບໍ່ມີຫຍັງ ມາແລ້ວກໍຊິມີຫຍັງຫາ ຈະມອຢູ່ ຢູ່ຕາມສັດຕາມຊື່ນັ້ນນີ້ແຫຼະ ຢູ່ຕາມບ້ານຕາມເມືອງນັ້ນແຫຼະ ເຮັດແນວໃດ?
ແຖມເຂົາລັກເງິນອີກ ເຂົາເອົາໄດ້ຈັ່ງໃດເຂົາ?
ງັດເຮືອນເຂົາ ແລ້ວກໍທັບຕູ້ຖ້ວຍກໍນ້ອຍ ເຂົາກໍຈົກຫາຈົນເຫັນ.
ອໍ ເອົ້າ ເຮັດຕັດພື້ນບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ໂດຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຢູ່ກັບໃຜດຽວນີ້?
ຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເອົາ ໄປໄວ້ ໄປໄວ້ ໄປໄວ້.
ທຸກປານໃດກໍຍັງໝູ່ແຮ່ງງ່າຍເຮືອນງ່າຍຊານເສຍຊ້ຳນີ້ ບໍ່ຈັກ
ແຕ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ຜູ້ດຽວລຳພັງ ໃຫ້ລາວເອົາພື້ນໄປໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເບົາລິກໍຢູ່ທີ່ບ້ານແຫ່ງໜຶ່ງອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ບອກຊື່ບ້ານກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືມື້ນີ້ເຮົາຜ່ານມາເຫັນແມ່ເຖົ້າຜູ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຖິງວ່າລາວຖືກປຸ້ນເຮືອນ ຢູ່ຜູ້ດຽວ ແຕ່ວ່າຖືກປຸ້ນເຮືອນ ຄົນມາໄງ່ເຮືອນລາວ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າພິລຶກພິລືມແທ້ສັງຄົມຊຸມື້ນີ້ນະ ການຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່ປອດໄພ ຢູ່ກັບລູກກັບເຕົ້າກໍບໍ່ປອດໄພອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ເອົ້າ ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນແມ່ເຖົ້າ ບໍ່ຮູ້ຊື່ຈັ່ງໃດເນາະແມ່ເຖົ້ານະ. ເອົ້າ ໂອ້ໂຫ ປູກອັນນັ້ນນີ້ອີກເນາະແມ່ເຖົ້າ. ນັ້ນເດ້ ເຄື່ອງຂອງ ເພິ່ນມາຢູ່ໃໝ່ບໍ່ນັ້ນກໍໄດ້ ເຮືອນເພິ່ນ.
ຫຼານສາວ ເອື້ອຍຜູ້ນັ້ນ ເອື້ອຍຜູ້ຊຳ.
ອໍ ເອົ້າ ແມວຄືດຳແທ້ນະ.
ຍາກອັນນີ້.
ດຽວໂຕ ເອົ້າ ສະບາຍດີເດີແມ່ເຖົ້າ.
ເຈົ້າ ສະບາຍດີໂດຍ.
ໂອ້ ເຖົ້າຢູ່ກັບໃຜນີ້ນະ?
ຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ ລະເລີລະລາຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ເຂົ້ານ້ຳຄວາມກິນກໍບໍ່ມີ.
โอ้กินตามบ้านตามเมืองเขากินน้ำอ้ายน้ำน้องนี่แล้ว เก็บเงินเราอยากชื่อเขา ผัดหมู่ผัดมางัดเฮือนนั่นเสียเลยเป็นลม
คือสิว่าซั่นล่ะบัดนี้ เป็นจั่งใดไปทำอีท่าใดเขาคือมางัดเฮือน
บ่จักแม่ก็บ่จักแม่ไป รับจ้างเกี่ยวข้าว รับจ้างเกี่ยวข้าวมาค่ำแล้วเขางัดเฮือนเขางัดกลางเว้น คนบ่มีเด้นำมื้อนี้คนนี้เมิด เลยเขางัดกลางเว้น มาแล้วเครื่องมดเชือขาดแพร่ขาดยังมันจกมันโยกโจนมดบ่มีหยัง แม่เป็นลมเลย มาคว้าหาเงิน2,000ตัวรับจ้างเก็บเมียนนั่น หมู่เอาไปลูกหลานจักแม่นผู้นั้นจักจะดอกคนหักเขาเอาอ่ะ เราบ่ได้เอาว่าฉันนา เท่าว่านายบ้านเพิ่นแหน่มาติดตามเพิ่นมา ถ่ายรูปถ่ายหอยเอาโอ้ยไม่เท่าเอ้ยถูกคนใดแห่งช้ำเนาะ เอาของคนหนุ่มก็ยังใครแน่นี่ผัดเอาของคนเฒ่าว่าฉันนา เจ้าเงินใช้ชื่อกินก็บ่มีแล้วเงินเท่านั้นหนึ่งเงินรับจ้างรับบ่าย อาเชียวมาจะใช้หาหยังพอเพียงแต่ทำไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่หาปูหาหอยขายมาผัดคือข้าวกินแหน่ไปช้างแหน่ ที่เอามาจะใช้รู้หมู่จนชื่อมาให้ข้าวกินก็ดีค่าเงินบ่มีแล้ว เอาเจ้ากินข้าวใช้ฉันเขาเอาไปล่ะ เอาก็บ่มีแล้วเงินหมู่เอาไปแล้ว เป็นลมจังหวะ เอาไปโรงพยาบาลเที่ยงกลางคืน มันบ่มีพี่จังเลยเสื้อแพรกับโตมันใหม่แน่กับโตใหม่แน่เล็กน้อยหมูให้นะกะ มันเอาไป มันเป็นอย่างนั้นได ถูกไปได้แห้งช้ำอยู่ผู้เดียวงงแงแงแน่นี่แล้วสิมีหยัง ไปกินตามบ้านตามเมืองนั่นนี่แหละ เขากินเขาให้ตอนแดงเขาหนึ่งเขามาชงลูกหลานใกล้เคียงนี่ บ่มีหยัง บ่สบายสองมื้อแล้วมันไปไสเจ็บหัว สบายวัดในไหน บ่มีหยัง ทุกแห้งช้ำจังหวะหมูเพิ่นแห้งมาพะโลพะงานพะโลแล้วเฮือนชำนี้ก็มางัดมาง้าง ตู้ถ้วยเตะไทย ถ้วยใช้เทียบกระแตกมันงัดหาเงินนะ ที่ว่าเนี่ยได แล้วเลอะลาแล้วบัดนี้สิไปใช้ได้ อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละมีหยัง ข้าวกินแรงง่ายกินน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละบ่มี ลูกหลานก็คือว่าแล้วมีใช้ อยู่เฮือนหมู่
มีเงินเท่าไรจังเสียนะ
เงิน2,000
เงิน2,000 บาท
หมดเท่านั้น ไปรับจ้างไปรับจ้างมาเก็บไว้เก็บไว้บาทนี้แล้วเขาเลยมาเปลี่ยนเอา นะเขาเอาเงินกีบนะมาเปลี่ยนเอา เอาเงินกีบแม่นี่ไปเปลี่ยนเอาหนะไปเปลี่ยนขอเปลี่ยนเงินบาทนำเขาขออยากได้ขอบ่เคยเห็นเงินบาทเราขออยากได้ ขอเปลี่ยนแหน่เขาเลยเปลี่ยนให้นะ ไปรับจ้างก็เงินที่ใดเงิน800,000แต่ว่างนั้นว่างดำนาลูกเอ้ย ขอเปลี่ยนนำเขา ได้2,000 2,000แล้วให้เขาอีกแล้วพอดีเป็นล้านหนึ่งเงินเจ้าของมารับจ้างรับไปฮะ ขอนำเขาว่าขอท้าสอง
รวมแล้วเสียเท่าไรเงิน
เสีย2,000 บาทแล้วก็600,000
2,000 บาท
บ่มีจักกีบ
2,000 บาท
เลยเท่าลูกหลานยืม
ประมาณล้านแปดเนาะ
แม่นแหละ
ปาดติดเด้อ
ถกจน
เงินมาได้ใช้น่ะพ่อแม่เฒ่า
เอาเงินไปรับจ้างเลยเก็บไว้ เก็บโฮมไว้แบ่งชื่อกินแน่แบ่งชื่อเขาแน่เก็บ แล้วเราขอเปลี่ยนลูกเอ้ยขอเปลี่ยนแน่แม่อยากได้เงินบาทแม่บ่เคยเห็นว่าฉันนาแล้ว
เจ้าได้เปลี่ยนไว้
เอ้ยเขาเปลี่ยนไว้ลูกเอ้ยแม่จะเปลี่ยนไว้ไว้ละ ไปไว้เชนะอันตู้ถ้วยนั่นมันงัดถ้วยตู้ถ้วยนั่นบาทนี่นะจะมีหยังถ้วย
มื้อนี้อยู่นี่บ่
ไอ้
อันบ่อนเขางัดน่ะ
บ่ได้จองทำได้เดือนหลังหันแล้วเดี๋ยวลานต่อให้
เอ้าแล้วจับได้บ่โจร
ได้ เขายังบ่ให้เงินเขาว่าบ่มี อีไก่ เจ้างูบ่อีไก่
หึ
อีไก่ลูกชาวลานะก่อนเขาเจ้าไปสัมภาษณ์บ่เขาเจ้าช่วยวางนั่นหัน
ไผบาด ก็บ่รู้ดอก
บ่ฮู้ก็แล้วคนในบ้านนี่แล้ว
คนบ้านเดียว
แม่นแหละ บ้านเดียวนั่นแหละเฮือนมันชนพูนชนทาง ใต้ เดี๋ยวนี้เราเขาผูกเม่นแล้วเขาใช้กับมือกับตีนแล้ว
เขาจับบ่ได้เนี่ย
จับ ไปข้างคุกเพิ่นว่าอายุ ยังบ่ถึงเกษียณ
จักปีละผู้โจรน่ะ
14 ปีเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
15ไม่ยิ่ง
เอ้า
มันเคยหลักแต่น้อยๆแต่เกิดขึ้นมา
มันยิงก็ว่าลักบาด
เก่งงัดมดเฮือนมดชาน
เฮือนอยู่บ่อนใดน่ะ
ไปเฮือนปะ โอ้เฮือนมันขางทั้งนั้นแหละไปแล้วถามว่าเฮือนชาวลาแม่ไก่เขาก็บอกรถ บอกรถก็แล้ว
เป็นโจรเนาะ
เห็นโจรแต่น้อย
เป็นได้มือถึกลักเงินน่ะเป็นได้ความรู้สึก
แม่ไปรับจ้างเกี่ยวเขา
จนเป็นลมบ่
เป็นลมจน12 โมงจะได้มา ไปโรงพยาบาลนะเพื่อนใช้ฉลกที่โลมให้ เป็นลมหมู่เมื่อ
แล้วเงินมาได้ใช้บัดนี้
หมู่แล้วยื่นลูกหลานนั่นแล้วยื่นให้ผู้ชิดผู้หาเนี่ยจะได้ชื่อแป้งนัวกินลูก
บ่นะเงินมาได้ใช้อันค่าชะโลมนะ
หลานอีนี่เลยใช่ให้ คิดนี่มันอยู่แล้ว290,000 390,000กิโลมสองถุง
ชะโลมสองถุงบ่
โอ้ย อีนี่แล้ว บ่มีจักเม็ดไม่เท่าเอ้ยคอยจังเชียให้ตนเจ้าเขาก็ให้น้ำจะแซวล้มลงเบาหัวเมื่อทีบเลย เข้ามาเบิ่งเครื่องนะคนหาเงิน 2,000 นะบ่เห็น สลบไปเลยเขาห่มมาคนเต็มเฮือนนี่ก็ยังบ่ได้เมื่อเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็บ่เมื่อ เข้าไปพื้นไป โรงพยาบาลพอ ไปเมื่อพอเจ้าเอาคอยมาหยังอันนี้ เอาเจ้าสลบคนง้างเฮือนเจ้าว่าคนไงเฮือนเจ้า เงินเจ้า 2,000 นะก็เชีย 2,000 กับ 600,000 เสีย บ้านนี้ละมีให้ไหนไปโรงพยาบาลคอยเอาเงินใช้ให้เพิ่นหาหยัง หากระยา เจ้าหาได้มาคอยเสียให้โช490,000รวมสองถุงกับยากิน เว้าเฮ็ดอะไร ติด นี่เพิ่นผัดบ่ได้ละติดนี่ร้านนี่แล้ว นี่ยังคือไปนอกร้านนี่แหละชื่อให้มันก็ไปรับจ้างรับบาย ไปตัดกล้วยตัดอ้อยลูกหลานมันนี่แหละเงิน กินน้ำเขาอะไรอันคุกอันกินก็ได้ไปบ่ได้แล้วก็อยู่คือนี่แหละลูกหลานหามาแล้วเขาให้ งัดมันก็พอดีลมก็โตได้
งัดบ่ดีลมกระโตแล้วและลอดเข้าบ่
แม่น
กลางคืนหรือกลางเว้น
กลางเว้น
เอากลางเว้นงัดทางนี้ฮะทางนี้ ทางนี้บ่
แม่นแหละ
แคมทางเลยนี่
แคมทางนี่เลยงัดกระโตหันเลยล่ะ แล้ว
เออแคมทางกับกล้าเนาะ
นายบ้านเพื่อนถามว่าแนวใด เขาเห็นไผมาอยู่นี่บ่เห็นไผเห็นท่ออีไก่มันเฮือนไก่นี่เด้เขาเห็นกับเฮือนโตก่อนเขา แล้วก็มีชามสี่คนหาคนเห็นมันอยู่นั่นนี่หันหากแต่บ่เห็นบัดเวลามันงัดเฮือนเข่าหันนะแต่มันเข้ายามใด เขากับบ่จักเขาเอาเห็นที่เห็นมันอยู่นั่นนี่ข้าวต้มขนมมันก็ไปนั่งกินนั่นมันชืดมาได้
เออเอาไปซื้อกระต้มขนมกิน
ก็แม่นแล้ว ชุดเขาบ่จักคำเอาก็มือนี่ก็งงๆจะเห็นหันมานี่ก็เลยเป็นเจ็บเป็นโซ่ได้แม่ก็ดีเสียใจแห้ง แม่บอกเคยได้อัดลูกหลานประเทศนั้นใจดีวันหมอก ทับหมดถ้วยหมอนั่นกระทับนั่นแห้งกระดัดแม่นี่ลูกเอ้ยถ้วยใบหนึ่งก็สิบ่มี นี่มันคนเอาเงินแล้วมันว่าเอาทองเงินกับชิ้นพื้นนึงเชื่อชงโตมันว่า โอ้ยนั่นก็ของหมู่ทาน ซื้อหยังหาเงินหยังเท่าช่ำนี่แล้ว คันอยู่ดีไม่แห้งกันบ่อุกดอกหาปูหาปลาปลาละขายซื้อข้าวกิน
เออ
บ่มีหยัง เฮ็ดแนวใดแล้วก็ดอแท้ๆไดข่อยนี่ลูกเอ้ย เพิ่นมาสัมภาษณ์มันนั่นก็บ่จักชื่อเพิ่น เพิ่นก็ง่ายเฮือนนั่นคักแน่เพิ่น ถ่ายรูปเอาแล้วเพิ่นเว้ารอไปนี่แล้วแม่เอ้ย
เป็น
โอ้ยเบิ่งแม่แน่ว่ายังพัฒหากระพื้นได้ช่องมือได้เพิ่นมาถ่ายรูปนะ
จักปีแล้วแม่เฒ่าเจ้า
70 ปลายแล้วได้
70 ปลาย
71 72แล้วได้
แม่เฒ่าบ้านเกิดอยู่บ้านใดแท้
พูนทางคำม่วนพุ่น บ้านเกิดอยู่บ้านบึงบ้านบึงทางการพุ่น
เมืองหยังแม่เฒ่า
ทางคำม่วนพุ่นมาแหละมาเฮือนพัวนะบ้านให้นาแดนหัน
บ้านไร่
นะ
นาแดน
แม่นแหละ คันว่าฮู้คุกบ้านให้นาแดนแต่แม่นฮู้โลดแหละบ้านแม่
แล้วเป็นอะไรสาเหตุจังได้มาอยู่พี่แม่เฒ่า
โอ้ยเพิ่นเว้า เป็นไร่คือแม่เว้าสู่ฟังมาแหละ เว้าตูเป็นปอบแม่แล้วบ่ได้เฮียนหยังผีเชื่อนะมันมาเทียมซื่อๆนะ
พี่เพิ่นหาว่าเป็นปอบบ่
เพื่อนละหาใช่ว่าเว้าเป็นปอบ แต่นี้ผัวก็บ่มานำ ข้อยบ่ไปนำเจ้าเจ้าไปโลด เจ้าไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เจ้า แล้วก็ไปแหละมาอยู่พี่แก้วดองซองสั้นบ้านเมืองนี่แล้วหับเอาอยู่น้ำเพิ่นนะ ได้เบิ่งแยงจนทำมาแต่โตได้แม่นี่ลูกเอ้ย
มาแต่โต แล้วเป็นอะไรจังมันได้มาอยู่นี่ใช่ไหมเฒ่า
มาแล้วอยู่น้ำดองตะกี้อยู่น้ำดองละบาทนี่แหละเพิ่นละเว้าดิน เพื่อนดินเพื่อนละเพิ่นเว้าให้หนีซะ เจ้าอยู่นั่นนี่เจ้าอยู่เฮ็ดหยัง
กินเพิ่นบ่ เพิ่นป่วยบ่
บ่ป่วยแล้วหักเพิ่นให้หนีเพิ่นเว้าให้หนีเจ้าอยู่หยังนั่นนี่ บ่ได้อาศัยหยังเจ้าบ่มีหยัง จะให้เจ้านี้คันเจ้ามีเครื่องมีของมา อุดหนุนตู้ละตู้ให้อยู่คอยเอาจังลูกบ่มีหยัง
เออเพิ่นเว้าแบบนั้น
โดย
ทีแรกนะมาอยู่น้ำดอง เออว่ะแล้วละดองมาอยู่
ดองเอามา ดองเอามาอยู่หันได้2 ปี ดองบ่ให้อยู่
แล้วเรามาขออยู่น้ำคุณแม่บัดนี้
ขอนำคุณแม่เพื่อนก็เว้าโอ้ยขีนบ่ได้แท้ๆแม่เอ้ยแม่เฒ่าเอ้ยเจ้ากระทุกแท้ๆบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่า ให้เราอยู่ซะเอาน้ำจานไอ้ปู่เพิ่นนั่น ให้เราอยู่ซะทำหมดอายุแล้วหมดอายุแล้วก็บ่เอา บ่ให้ว่าเอาเงินเอาคำบ่บาปไม่ใช่โทษดอก งัวควายไปเขาบ่เอาค่าเอาคุณให้เราอยู่ซะ ตนลาวเหาะหอบให้เหาะให้หอบอยู่เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นเว้าให้นี่ เอา
แล้วลูกหลานเจ้าบ่ได้มาบ่
บ่แล้ว ใส่เพิ่นจะมา
เป็นจังได๋เขาจะบ่มา
ลานกับลานนอกลานไกล ใดเขาจังมาลูกเอ้ย
ผัวเด้
ผัวแล้วบ่มามาชงละมื้อนั่นแล้วก็นอนสองคืนก็เมื่อเลย
อ้าวผัวเจ้าว่าเจ้าเป็นปอบบ่
ก็บ่เว้าผัวหักแต่ผัวบ่มานำ
แล้วเจ้าอยู่เราอยู่กับไผซะบัดนี้
อยู่นำลูกเรา อยู่นำลูกนำหลานนั่นแหละ บ่มา มาบ่ได้ ลูกคอยบ่ให้ไปเราเอา จะไปผู้เดียวให้ป้าแล้วบ่ป้าให้ทิมแล้วบ่ทิม หากลูกคอยบ่ให้มา แล้วก็ป้าคือกันนั่นแหละ4 ปี 5 ปีแล้วเด้แม่อยู่ก็ดี บ่เห็นเพิ่นมาใกล้มาทัดถามอยู่ข่าว หากแต่บ่มาหั่นนะ
4 ปี 5 ปีแล้วว่าเจ้ามาอยู่นี่
4 ปีนี่ล่ะ4 ปีเต็มๆนี่ล่ะ
เจ้าย้ายจากหันแล้วมาอยู่นี่เลยบ่
โดย
เพราะว่าข่อยมาหาเฮือนเจ้าแล้วเฮือนเจ้าถึงมากแล้วเมื่อก่อนข่อยเคยใช้ค่าชะโลมให้เจ้าอยู่ ข่อยจื้อได้อยู่
เจ้าชื่ออะไรอย่างแม่เราบ่ชื่อ
เบ้าโอลิข่อยน่ะข่อยเคยนั่นเจ้าอยู่ไปสัมภาษณ์เจ้าอยู่หั่น
ขอบใจลูกเอ้ย ขอบใจหลายๆให้ได้ให้มี
แม่ ข่อยเลยมาเห็นเจ้าแล้วเลยข่อยแว่ข่อยที่แรกข่อยบ่ฮู้ว่าเฮือนเจ้าได้ นั่นน่ะ
ผมแน่บ่จักเนาะแต่เก่าเคยไปอยู่พุ่นแม่นั่นแล้วขอบใจลูกเอ้ย
ข่อยบ่ฮู้ข่อยว่าเจ้าเมื่อบ้าน เขาบ่ให้เมื่อบ่
บ่ให้เมื่อให้เมื่อคอยบ่เมื่อเมื่อปัดยันหมู่บ่เว้านำ บ่เมื่อเขาก็เว้าเราอยากมาก็ให้เรามาโลด
ยันหมู่เว้าคือเก่าเนาะ
เมื่อละ
พอดีบ่สบายใจแม่นบ่
ดีเมื่อก็เฮาก็บ่มีความสุขอยู่พี่ มันสวัสดิ์เสวยแล้วเอ้ยน้องบ้านเมืองก็เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเจ็บไข้กับลูกหลานนั่นแหละตุ้มห่อ เมื่อพุ่นจักสิทำได้ว่าฉันนาแล้วคอยแล้วบ่เมื่อลูกเอ้ย ลูกว่าลูกหลานเว้าแล้วแต่ใจเจ้าอยู่พี่กับลูกหลานบ่ได้ปะได้ทิมอึดอยากมากหิวจูกับเบิ่งแยงอยู่ นั่นนะ เขาก็กินแรงกินง่ายน้ำลูกน้ำหลานนั่นแหละย่าแม่ละบ่เมื่อบ่เมื่อเด็ดขาดเป็นอะไรก็ให้เป็นแต่พี่
ลูกหลานในบ้านเนาะว่าลูกหลานแท้ๆดอกอยู่พี่กันเนาะ
แม่นแหละลูกหลานคนบ้านนะ
คนเนี่ย
ร้อยบ้านร้อยหลังคาก็ร้อย
คนบ้าน
บ้าน แม่นคนบ้านกันหากแต่มาอยู่นำกันแหละมันเป็นคนบ้านเดียวกันมันเป็นแบบนั้น เขาก็บอกว่าฉันเราที่ก็โอ้ยคันลูกหลานบ่เบิ่งแห้งตายจะโดนแม่นี่ เจ็บไข้ความกิน ลูกหลาน
สาเหตุที่อันเขาไล่มานี่คิดเขาคิดว่าเป็นปอบเนาะ
แม่นแหละ
ภาษาบ้านเฮาเป็นปอบ ยังมีอยู่เรื่องแบบนี้กับพี่น้องเนาะอาจจะยังละหลังแน่น้อยนึงความคิดนะ
นั่นแหละ
ความคิด ยังล้าหลังแน่น้อยนึง แต่ว่าก็ง่ายถ้าความเชื่อเนาะ ยังอยู่ความเชื่อเดิมๆความเชื่อบางคนก็อาจจะบ่เชื่อแล้ว
โดย
บางคนก็อาจยังเชื่ออยู่ก็ ความเชื่อส่วนบุคคลแหละพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าบ่แม่นบางคนก็ว่าแม่น
นั่นล่ะมาอยู่พี่แล้วก็บ่เห็นมีหยัง ช่วยแม่แน่เบิ่งแม่แน่ลูกเอ้ยทำหมดอายุ เฮ็ดไม่ได้แม่ก็ดี เงินคำก็บ่มีบ่แพ้ดินดอนหมู่เว้าหางนะหันเด้อนั่นนี่เด้อเอาเพียงชื่อ
ลำบากแฮงเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ลำบากหลาย ยายแต่ลำบากคือลูกหู้หั่นแหละ อยู่แต่พุ่นก็ดี
กินข้าวกับหยังแล้วแม่เฒ่านี่
เจ้านี่แหละ มกเครียดลูกหลานให้
กลับไปก้านเครียดแล้วแบ่งให้
โดยตอนแรกนี่จัก
แมลงนี่เด้
ยังบ่
มีแล้วอาหาร
<laughs> ยังบ่ฮู้ไปจังเลยอยากสิกินจังพุ่นแล้วเท่าเขายื่นพุ่นแหละ เขาบ่ยื่นแล้วก็จ้ำเพชรจ้ำเกลือไปแล้วก็ยา นี่นะเขาก็บ่มีบ่ทันหา ตอนเช้าลงเชียร์ยาวัดน้ำมูบ่ได้อยู่จักมือดอก มาแล้วก็นอนไข่นี่ก็นอน นอนลุกมาเฮ็ดน้ำพื้นน้ำรัวนั่นโอ้บ่มีแนวหาลูกเอ้ย ลูกหลานนอนลุงเขาเฮ็ดเอาทุกหลายจังหวะ
ถูกหลายเนาะ
ทุกหลาย ทุกเกิน เพราะว่าน้อยว่านั่นดงมังแงวนี่ก็บ่มีไผสิท่อแม่นี่บ่น้อยว่านะหมู่ผู้อื่นยังว่า มีอ้ายมีน้องมีลูกมีเต้า มีลูกมีผัวผู้งามใหม่ๆก็เอ้ยน้องเขามี น้อยนี่ละมีหยัง อยู่นั่นดอกอยู่นั่นนี่ กินแต่น้ำบ้านน้ำเมืองนี่โยหลายผ้าหลายปีเขาเมื่อยเลี้ยงเขาให้ก็เป็นบ่จัก เงินคำเจ็บเป็นกับเครื่องเขานั่นเฮ็ดไม่ได้เราเอ้ย
มันแพงคุมื้อนี่อีหยังจะเหล้ายาปลาปิ้งว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแหละอันใดก็ดีมีแต่แพง
เออๆๆ ເອົາ ມື້ນີ້ກໍລູກຫຼານກໍບໍ່ມີເງິນຊິໃຫ້ໄວ້ຊື້ປາທູເດີແມ່ເຖົ້າ ເອົ້າ 20,000 ເດີ. ໂດຍ
ຂອບອົກຂອບໃຈເດີ
ມາຢ້ຽມມາຢາມ ເຫັນແຕ່ຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນ.
ແຮງເດີ ໂດຍ ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າເຈັບເຈົ້າໄຂ້ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເຈົ້າມີ
ໂດຍ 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 ແມ່ເຖົ້າເດີ
ແມ່ຊ່ວຍແມ່ນີ້ແລ້ວ ຊ່ຳໝົດອາຍຸແມ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດແນວໃດແມ່ກໍທຸກແທ້ໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີຜູ້ຮັກຜູ້ລັກມາຂໍໃຫ້ ຜູ້ໃບ້ມາຂໍປັນເດີລູກເດີ. ໂດຍ ໃຜບໍ່ທັນ ໂດຍ ແມ່ກໍນຳມາສົ່ງ ບ່າວດີເອີຍ ຊ່ວຍຂ້ານ້ອຍນີ້ກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ມີແຕ່ໂຊກກັບໝານ ມີແຕ່ລ່ຳກັບລວຍເດີແມ່.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ເຖົ້າ. ເອົາ ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ລາວໂດດງັດບ້ານເອົາເງິນໄປລ້ານແປດ ຫຼືວ່າປະມານ 2,000 ບາດກັບ 600,000 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັບ ຕິເຕີ ໂຈນກະເຈົ້າເປັນໄດ້ໃຈບາບອີ່ຫຼີແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງເຮັດກັບຜູ້ເຖົ້າໄດ້ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອ ຊີວິດຄົນເຮົາເກີດມາແລ້ວຕ້ອງເຈີກັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຖມເຂົາຫາວ່າເປັນປອບໄລ່ໜີຈາກບ້ານອີກພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີເດີແມ່ເຖົ້າ.
ສາທຸ ຂອບໃຈ ໂດຍ ສະບາຍດີ.